คือ เรากับแฟนนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ทะเลาะกันนิดหน่อยนะ คือ ก็ทะเลาะกันบ่อยมาแหละ แต่ว่า วันนี้เราอยากจะแกล้งนะคะ คือเขาตอนนี้เขาไปทำงาน เขาไปทำงานตั้งแต่เช้าเขาจะเลิกงานประมาณห้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะ คือทุกวันก็ทะเลาะเคืองกันนิดหน่อยนะคะ ก็ยังไม่ทันได้คุยกัน เดี๋ยว ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าเดี๋ยวเราก็จะ ตั้งกล้องไว้นะคะ แล้วเราก็จะไป แอบที่ห้องแม่นะคะ คืออยากจะรู้ว่า ถ้าเขากลับมาแล้วไม่เจอเราเนี่ย เขาจะเป็นยังไง เขาจะ จะ จะตามหาเราไหมหรือว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราดูกัน แต่เราจะตั้งกล้องไว้ในห้องนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว ประมาณห้าโมงนิดๆ ห้าโมงยี่สิบเขาน่าจะมาถึงนะคะ เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ ทุกคนคือตอนเนี้ย เราเห็นนางเข้ามาแล้วนะ แล้วก็เดินออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก ไม่รู้ว่าโทรหาใคร เพราะว่าก็ไม่เห็นโทรเข้าเบอร์เรานะ ตอนนี้เราเข้ามาห้องแล้วเขายังไม่เดินเข้ามานะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะเขาไปไหน โทรหาใครก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเราแกล้ง เมื่อกี้เนี้ยที่เดินออกไปอ่ะเขาไม่ได้หาเรานะทุกคน เมื่อกี้เขาไปเติมเงิน โทรหาเพื่อนเขา สรุปเขาไม่ตามหาเรานะทุกคน ตอนที่เราหายไปอ่ะ โอ๊ยอ้วนหน้าใหญ่มาก เขาไม่ตามหาเราทุกคน
ฮ้วย ตามหาเฮ็ดหยัง
ก็จะหนีไปจริงๆแหละ แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย